ค่ะสวยมาก
Yes แล้ว
น่ะ
ก็
ซ้ายขวาคะเนี่ย
ถูกกระจก
ไงคะอ๋อ
ถูกกระจก
อ้างไปหน้าแล้วอะเบาๆหน่อยพิษ
แล้วก็ไปแกล้งถ่ายข้างๆเลย
ดอกซากุระเพียบเลยค่ะ
เขาถ่ายข้างหลังอะคิดว่าทำอะไร ไหนได้เช็คกระจก
เฮ้ยทำอะไรวะอะไรไม่ทะลึ่งนี่ไงชกกระจกอยู่
ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะคะจุดที่เราคิดกันไปเราจะไปกางเต็นท์หรือจะนอนรีสอร์ทยังไม่รู้เลยค่ะ
สลาอะไรไม่ได้
รีสอร์ทเต็มต้องนอนกางเต็นท์
ศูนย์หกสี่สี่ ห้าสามแปดสามเก้า
ถ้าที่ รีสอร์ทยังว่างอยู่ก็โชคดีไปค่ะ
แปดเก้า จบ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 แม่
ไม่ทำไมมืดหลายเนาะ
หูอื้อจังวะ
นุ่นดอกซากุระเป็นยอดเต็มเลยพี่ อู้หนูต้องยอดเลย จัดว่าเด็ด
นี่ฮะทุกท่านนะ
ของก็ดีจริง
อ้าว
นี
โอ้ย่ ไป
ซากุระ
เราบนดอยน่ารัก
แสงมันสะสะท้อนกลับมานะมองไม่เห็นเลย
น่ารักเลย
เขาเขาเหมือนเขาเหมือนเฮ้ยเนี่ยเหมือนเขาแบบไม่เคยเห็นรถแท็กซี่อะเราเดินมาเขามองเต็มเลย
ว้าว ว้าว ว้าว
เย็ดเลย
เฮ้ยสระน้ำ
ข้อละ ไหน
แสงมันท้อนกลับมามองไม่เห็นเลยดอกซากุระ
นี่ฮะนี่คือรีสอร์ทนะครับ
หลอด
รีสอร์ท ลอฟฟี่ โอ้ยถ้าแบบบ้านเรามี
เดินขึ้นไปอีกเหรอมันเหมือนลงเขาเลย
ก็นู่นไงขึ้นไปเดินโดดดอยนู่นน่ะ อุ้ย
เคสอาร์
แสง นี่ไงรีสอร์ท อ่างขาง
รีสอร์ทธรรมชาติ
โอ้ข้างหน้าเต็มเลยคน
เต็มเปล่าไม่รู้รีสอร์ทธรรมชาติเนี้ย ต้องเข้าไปติดต่อโรงแรมก่อน
คืนนี้นอนเนี่ยเหรอ
นู่นพี่นะที่เขาขึ้นไปถ่ายรูปกันน่ะที่พวกพี่อูไปถ่ายเนี่ย
อ่า ถ้าถ้าถ้าโอ้โหนี่มันชุมชนนี่หว่า
โอ้โห เมืองสวรรค์แท้ๆเลย
นี่ คนอยู่บนเขา
สุด โอ้สุดยอดเมืองสวรรค์เลย
ไปปิดกระจกนิด ดา
น้ำมันก่อน
ไอ้ควยควยควยกู
หาน้ำมันเติม
อู้เว้ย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 กูถวยกูสัตว์
มันต้องมีขายอยู่แล้วล่ะ ต้องถามรถตุ๊กๆแค่นี้นะคะ
รถเราโคตรเฟี้ยวเลยแท็กซี่
ถึงแล้วค่ะ
เด่น